สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับแป้ง N&T Micropile นะคะ วันนี้แป้งจะพามาชมผลงานที่โครงการเรนวูดพาร์คคลอง 11 นะคะลำลูกกา ไซส์นี้นะคะ เขาจ้างบริษัท N&T Micropile ของแป้งเนี่ยมาตอกที่ 250 ต้น มีทั้งขนาด i22 และ i18 เช็คโบเขาได้ที่ 19 เมตร 50 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมผลงานกันเลยค่ะ ว่าตอกกันกี่ต้นค่ะ ไปเลยค่ะ เราจัดปั้นจั่นเข้าตรงบริเวณนี้นะคะ เป็นหน้าขับเฮา จัดปั้นจั่นเข้า 3 ตัว เพราะว่าตอกอยู่หลายจุดเหมือนกันนะคะ ในโครงการนี้มีทั้งซุ้มประตูอุโมงค์จักรยาน แต่ตรงนี้จะเป็นหน้าขับเฮานะคะ นี่ปั้นจั่นเบอร์ 2 ค่ะ รอยเชื่อมต่อของช่างเชื่อมของ N&T Micropile นะคะ เชื่อมได้เป็นเกล็ดเป็นลายที่สวยงามมากนะคะ ไม่ใช่ว่าเชื่อมโอบขี้เหล็กไปเฉยๆเคาะกันให้ดูได้เลยค่ะ ซูมเข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ กับช่างเชื่อมฝีมือของทีมงาน N&T Micropile ค่ะ เบอร์ 4 นะคะ เบอร์นี้นะคะ ตอกได้ 12 ท่อนแล้วนะคะ จะทำการเช็คโบเขานะคะ โดยการเช็คโบเขาของทีมงาน N&T Micropile นะคะ จะขีดช่องเป็นฟุตเป็นฟุตไว้ให้ได้ก่อนนะคะ แล้วยกตุ้ม 110 ครั้งนะคะ แล้วก็เก็บฟุตอยู่ที่ 30 เซน ถ้าไม่เกิน 30 เซนเนี่ยนะคะ แล้วก็จะทำการเช็คโบค่ะ ทาง N&T Micropile นะคะ ในการเช็คโบทาง N&T Micropile นะคะ จะขีดเป็นช่องละ1 ฟุตหรือ 30 เซนไว้นะคะ ประมาณแล้วแต่จำนวนเสาเข็มที่โผล่นะคะ ความยาวของเสาเข็มที่โผล่นะคะ ตามที่วิศวะกำหนดคือยกตุ้ม 110 ครั้งนะคะ ถ้าไม่เกิน 30 เซนหรือ 1 ฟุตนะคะ สามารถเช็คโบได้เลยนะคะ โดยจะเช็ค 3 ครั้งนะคะ ยกตุ้ม 10 ครั้งนับ 1 ยกตุ้ม 10 ครั้ง ครั้งที่ 2 นับ 2 ยกตุ้ม 10 ครั้ง ครั้งที่ 3 นับ 3 นะคะ แล้วก็มาวัดดูค่ะ ถ้าได้ 1.5 ถึง 2 เซนนี่แสดงว่าต้นนี้ได้โบแล้วนะคะ ตอกไม่ลงแล้ว ได้น้ำหนักได้ 20 ตันตามที่วิศวะคำนวณเลยค่ะ ครั้งที่ตอกเสร็จนะคะ ทางทีมงานของเรานะคะ ของทุกเครื่องนะคะ จะมีการเขียนบนหัวเสานะคะ เขียน report บนหัวเสานะคะ อันนี้นะคะเป็นเบอร์ 4 นะคะ วันนี้ตอกได้เป็นต้นที่ 12 วันที่ 18 เดือน 6 i22 จำนวน 12 ท่อน โบอยู่ที่ 1.5 เซนยาว 18 เมตรนะคะ เสาเข็มโผล่จากพื้นดินนะคะ 135 เซนจะมีคลิปวิดีโอและภาพนิ่ง พร้อมกระดาษ report นะคะ ส่งให้เจ้าของงานทุกงาน มั่นใจได้นะคะทาง N&T Micropile ไม่โกงลูกค้าค่ะ ฝากติดตามผลงานของ N&T Micropile ในเพจ Facebook N&T Micropile จำหน่ายและรับตอกเสาเข็มไมโครไพล์ด้วยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางคือฝากแฟนเพจกด Subscribe นะคะ ในเพจ YouTube นะคะ N&T Micropile สนใจติดต่อตอกเสาเข็มไมโครไพล์นะคะ ติดต่อมาได้ที่คุณแป้งนะคะ คือแป้งเองค่ะ 0810543588 และคุณบอยนะคะ 0890368959 และ Line ID นะคะ Line ID ก็ 0810543588 ไว้ติดตามผลงาน N&T Micropile ในไซต์หน้าแล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ